มีคนบอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขามีจริงทางหลักศาสนาพุทธมีจริงไหมครับ เจ้าป่าคือหมายสิงโตสิงโตนาเนียหรือเปล่าเจ้าป่า ถ้าสิงโตนาเนียก็มีจริงอะนะตามป่าตามเขา ราชสีห์ไง มีอะแต่เจ้าป่าเจ้าเขาหมายความว่าอะไรอะ แม่บอกว่าเอาเพื่อผ้าเก่าๆมาเช็ดเท้าเท่ากับเหยียบย่ำตัวเองเกี่ยวไหมครับไม่เกี่ยวกูก็ใช้ ประมาณว่าเป็นเทพปกปักรักษาป่าเขามันก็มีของมันเป็นเทวดาเขาก็หวงแหนพื้นที่ของเขาเป็นธรรมดา แต่เทวดาเหล่านั้นก็ไม่ได้สามารถดลบันดาลอะไรใครได้นะอย่าไปเข้าใจผิด ถ้าเจ้าป่าเจ้าเขามีจริงทำไมต้นไม้โดนตัดไม้ทำลายป่าล่ะทำไมรักษาป่าไว้ไม่ได้ล่ะ แต่กูเห็นป้าเก็บเห็ดเนี่ยโดนตำรวจจับ นักท่องเที่ยวเดินป่าหลงป่า เจ้าป่าเจ้าเขาทำหอกอะไรอยู่ล่ะ ฮะ คนไปเที่ยวทำให้หลงติดต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ไปลงเอาเจ้าหน้าที่ไปค้นหากันสามวันเจ็ดวันเกือบปลากระปางตายแล้วบอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาปิดตา แต่ไม่ปิดตาอีพวกลักลอบตัดต้นไม้ทำลายป่าปล่อยให้มันตัดเอาต้นไม้ออกมาได้กูก็งงเหมือนกัน มีไว้ทำหอกอะไรเจ้าป่าเจ้าเขาแบบนี้อย่ามีดีกว่ามั้ง พูดให้มันสมเหตุผล เทวดาป่าเจ้าป่า ไม่ได้มี เอ็ม สิบหก ที่จะมาป้องกันป่าอ้าวแล้วมึงจะมาเป็นเจ้าป่าทำไมถ้ามึงป้องกันป่าไม่ได้ ก็อยู่ไปตามปกติสิไม่ต้องมานั่งป้องกันมึงจะมาเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาทำไมถ้ามึงปกปักรักษาคุ้มครองป่าไม้มึงไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับ เอ็ม สิบหก เกี่ยวเหรอ อ่ะมึงว่ามันมีอิทธิปาฏิหาริย์มึงไม่เหนือกว่า เอ็ม สิบหก อีกเหรอก็มึงชอบกันนี่อิทธิปาฏิหาริย์เยอะแยะโดนบันดาลมากมาย แสดงอิทธิปาฏิหาริย์อะไรกักขังใครไว้ในป่าก็ได้อิทธิปาฏิหาริย์มากขนาดนั้นกูว่ายิ่งกว่า เอ็ม สิบหก อีกนะ นิวเคลียร์ปรมาณูยังสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำกูว่าถ้าอิทธิปาฏิหาริย์จะมากขนาดนั้นน่ะ มึงน่ะพูดให้มันมีเสียงให้สมผลหน่อยมีเหตุผลยังไงที่เจ้าป่าเจ้าเขาจะมาทำลายทำร้ายหรือปกปักรักษาคุ้มครองใครได้เอาเหตุผลมาหน่อยปกปักรักษาคุ้มครองยังไง เออถ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นคนปกปักรักษาคุ้มครองป่าเขากูจะเชื่อเลยตรงเนี้ยมีเหตุมีผลแต่ไอ้มึงบอกว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครองป่าไม้เนี่ยอันเนี้ยไม่มีเหตุผลเลยเอาอะไรมามีเหตุผล พูดคำหยาบลดน้อยลงหน่อยจะน่าฟังไม่ต้องฟังจ้าจบ ง่ายๆวิธีการแก้ไขคือแก้ที่หูมึงไม่ใช่แก้ที่ปากกูง่ายนิดเดียว เลี้ยงแมวระบบปิดค่ะแต่น้องร้องอยากออกนอกบ้านมากๆกลัวว่าปล่อยไปแล้วน้องจะไม่ได้กลับมาเราบาปไหมคะก็บาปอยู่แล้วไปกักขังมันนะมันอยากออกแต่ไม่ให้มันออกอ่ะ ก็ขังมันไงมึงอยากออกมีคนไม่ให้มึงออกมึงว่าขังมึงไหมล่ะ มันก็เหมือนกันน่ะ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้หรือออกบวชแล้วไปเป็นมหาจักรจุดธูปไหว้อาจารย์ได้ไหมครับได้จุดธูปไหว้กูก็ได้ได้หมดแหละ ไปไหว้ไกลๆกูนะไม่ต้องมาไหว้ข้างหน้ากูนะกูไม่เอาเดี๋ยวกูเป็นมะเร็งปอด มึงจะปัญญาอ่อนจุดธูปไหว้กูก็แล้วแต่มึงจะโง่ไร้สาระเพ้อเจ้อขนาดนั้นก็แล้วแต่มึงเถอะเอาที่มึงสะดวกเอาที่มึงสบายใจ แต่ไม่ต้องมาจุดใกล้ๆกูเพราะกูเดี๋ยวกูเป็นมะเร็ง เห็นมีคนพูดว่าการเป็นหนี้ชาตินี้มันเป็นกรรมแต่ชาติที่แล้วจริงปะคะเป็นชาตินี้แหละมึงไปสร้างหนี้ไว้เองอะมึงจะไปโทษอะไรกรรมที่ไปชาติที่แล้ว เนี่ยมึงโดนหลอกกันจนไม่รู้เงงโงหัวเงยตาไม่ขึ้น มึงเป็นหนี้ในปัจจุบันมันจะเกี่ยวอะไรกับอดีตชาติมึงเป็นหนี้ในปัจจุบันก็เพราะว่ามึงไปสร้างหนี้มา มึงไม่รู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายของตัวเองมึงก็เลยไปหยิบยืมเงินไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองสุดท้ายมึงก็เป็นหนี้ แล้วมึงก็ไปนั่งโทษวิบากกรรมเก่า สันดานมึงเองในปัจจุบันโทษเรื่อยเปื่อยไม่เคยโทษสันดานตัวเอง ทำไมขอพรกับเทพแล้วมันได้อะคะมึงได้ยังไงขอให้กูดูหน่อย มึงแน่ใจนะว่าได้เดี๋ยวถ้ากูให้มึงขอแล้วไม่ได้กูจะกระโถนตีกระบาลมึงนะ มึงแน่ใจเหรอว่าขอแล้วได้ขอแล้วได้อะไรตอบให้กูฟังหน่อยมึงขอแล้วมึงอย่าไปทำนะ ถ้ามึงไปลงมือทำแล้วมึงได้มาแสดงว่ามึงทำเองไม่เกี่ยวกับการขอ ถ้ามึงมั่นใจว่าการขอได้ได้มึงไปขอให้กูดูแล้วมึงนอนเฉยๆลองดูซิมึงจะได้ไหม ออกเดินทางประมาณเที่ยงจ้า ปลูกมะม่วงหน้าบ้านไม่ดีเหรอคะมันไม่ดีเพราะมันจะมีคนมาเก็บมะม่วงมึงไปแดกไงมึงจะไม่ได้แดก คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาจะเก็บแดกหมดประเด็นคือมึงจะไม่ได้แดก นั่นแหละมันไม่ดีอยู่แค่อย่างเดียวอ่ะถ้ามึงไม่ซีเรียสก็ปลูกได้ ออกเดินทางเที่ยงป่านนี้ยังไม่เตรียมตัวไม่ต้องสารแหน่กูจ้า กูรู้เวลากูดีกูออกบรรยายมาไม่รู้กี่ร้อยที่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องมาห่วงแทนกูหรอกกูรู้ สารแหน่ กูรู้เวลาไหนควรไปไม่ควรไปกูเผื่อเวลาไว้หมดแล้วกูออกสายก็ได้ กูมีความรับผิดชอบนะไม่ต้องมาสารแหน่เจ้ากี้เจ้าการเวลากู คำสาบานเป็นจริงไหมเป็น เป็นเรื่องเพ้อเจ้อจากคำสาบาน อยากบวชแต่ไม่มีใครดูแลคุณแม่คุณแม่อายุมากแล้วเป็นห่วงว่าทำยังไงดีคะไม่ต้องไปบวชจ้าดูแลเขาไปจนกว่าเขาจะตายแล้วเขาก็ไปบวชเราสามารถปฏิบัติในฐานะฆราวาสได้นุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์ดูแลเขาต่อไปได้ไม่ใช่ปัญหาเลย ซื้อน้ำพริกตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้า ทำไมกูจะไปไม่ทันกูไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะ มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย จะไปทันเหรอทำไมจะไม่ทันโอ้ย ท่านขุนพันธ์คนที่ภาคใต้นับถือระเบียกูลบหลู่ตรงไหน กูแค่พูดว่าประวัติศาสตร์มันเป็นยังไง จริงไม่จริงมึงเชื่อถือได้ทั้งหมดหรอแม้แต่ประวัติศาสตร์อยุธยามันยังเชื่อได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยังนั่งถกเถียงกันอยู่เลย แล้วนี่คนคนเดียวใครจะนับถือก็นับถือไปสิมันเกี่ยวอะไรกูไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามเขานี่ แต่คนเราตามความเป็นจริงมันยิงตายไหมล่ะมันก็ตายกันทุกคนกูไม่เคยเห็นใครไม่ตายตำรวจล่าสุดตายในคุกเนี่ยตายไหมล่ะ นั่นก็ตำรวจนะ มันเดินสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้นจะวิเศษวิโสแค่ไหนมันก็ตายทำไมล่ะ กูไปดูถูกตอนไหนกูยังไม่ได้ดูถูกอะไรเลยคนเรามันโดนยิงต้องตายสิมันมีด้วยเหรอโดนยิงไม่เข้า กูเกิดมากูไม่เคยเจอมีแต่เรื่องเล่า และเล่าแล้วมันจริงไหมล่ะกูก็เห็นตายกันหมดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ตาย ตำรวจที่ไหนโดนยิงก็ตาย กูไม่เห็นมีใครรอดเลย แล้วคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์ตายไหมล่ะก็ตาย มีแต่พระนั่นแหละรอด เพราะพระอยู่ในคอไงไม่มีตับไตไส้พุงจะไม่รอดได้ยังไงล่ะพระเครื่องอะนะรอด พระจริงๆก็ไม่รอด ไม่แหกตาดูพระสามจังหวัดชายใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่ะรอดไหม ก็ไม่รอดก็ตายกันหมดนะบิณฑบาตโดนระเบิดนะไม่เห็นเหรอ กูพูดตามหลักความเป็นจริงยังมาหาว่ากูไปดูถูกเหยียดหยามชาวบ้านอีก สันดานจะโยงให้กูดูให้คนอื่นมาดูถูกเหยียดหยามให้กูไปเหยียดหยามคนนู้นเหยียดหยามคนนี้กูแค่พูดตามหลักความเป็นจริง มึงอยากจะโง่ใส่หัวกระบาลไปโง่ที่อื่นอย่ามาโง่ที่นี่ บางอย่างมันมีแต่ไม่สามารถเอามาวางเฉพาะหน้าไม่ได้อะไรของมึงวางเฉพาะหน้าไม่ได้กูมีแก้วกาแฟก็ต้องวางหน้ากูได้ มึงจะบอกว่ามีแต่เอามาวางไม่ได้ได้ยังไงก็นี่ไงมีอยู่ ต้องพิสูจน์ได้เป็นปัจจัตตังรู้เฉพาะตน มึงจะบอกวางไม่ได้ได้ยังไงก็กูมีแก้วกาแฟกูก็วางอยู่นี่ไงมันจะมีบางอย่างมีแล้ววางไม่ได้ด้วยเหรอ อืม บล็อกกูดิไม่บล็อกจ้าถ้ามึงโง่กูบล็อกเองไม่ไม่มีปัญญาบล็อกมึงก็ทนฟังกูอย่างนี้แหละต่อไป ถ้าจะโง่ไม่รู้วิธีบล็อกก็ไม่ต้องมาเล่น TikTok จ้า อย่ามาสันดานให้คนอื่นเขาบล็อกให้อีกนะบล็อกกูทีกูไม่บล็อก ทนได้ก็ทนจ้าทนไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไปถ้าไม่มีปัญญาบล็อกก็เลิกเล่น TikTok อยากจะเล่นแต่บล็อกไม่เป็น ไอ้แม็กวัดยอดเนี่ยถ้ามึงไม่เลิกปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปัญญาอ่อนดีนักเดี๋ยวก่อน อยู่ดีๆไม่ได้ ไม่มีชุดสีอื่นใส่เหรอคะไม่มีจ้า กูมีแต่สีขาวจ้ากูชอบใส่เสื้อผ้าสีขาวกูไม่ต้องเลือกสีจ้า อยู่ในตู้ปุ๊บกูก็หยิบเลยจบมึงจะมานั่งหลายสีเพื่ออะไรทำไมกูต้องใส่หลายสี กูใส่สีเดียวจบเลือกเอาสีหนึ่งแล้วกูก็ใส่สีเนี่ยแหละตลอดชีวิต เดี๋ยวนี้ทำเป็นธุรกิจกูทำเป็นธุรกิจมาตั้งนานแล้วจ้ะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้กูก็ทำเป็นธุรกิจมาตลอดจ้า เงินทองกูก็ต้องหาแดกไหมล่ะ กูเลี้ยงคนมากมายมหาศาลกูไปไหนมาไหนกูก็เลี้ยงคนมากมายแจกจ่าย ไปสอนก็ไม่ได้เรียอะไรเงินใครมึงจะไม่ให้กูหาเงินในการไปเดินทางเลยเหรอค่าน้ำมงค่าน้ำมันกูก็มีไหม ทำไมกูขายของแล้วกูจะที่ไหนไปบรรยายธรรมพวกมึงกูจะไปสั่งสอนคนต่างๆมานามากมายล่ะ กูจะอยู่ยังไงค่าใช้จ่ายมันไหวเหรอฮะ ดีกว่ากูไปนั่งรับบริจาคเอาเงินบริจาคมาหาแดกเอาไหมล่ะ มึงให้กูเปิดรับบริจาคมาแล้วกูเอาเงินบริจาคมานั่งหาแดกเองเอาไหมล่ะ เวลากูเปิดรับบริจาคก็ด่ากูกูขายของก็ด่ากูสรุปมึงจะเอายังไง กูทำงานหาเงินซื่อสัตย์สุจริตด้วยการขายของแล้วเอาเงินนั้นมาทำประโยชน์มากมาย ด้วยสัมมาอาชีวะก็มาด่ากูอีก